สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้จะดีจะมาสาธิตวิธีการทำช็อกโกแลตอีกหนึ่งตัวค่ะ เป็นช็อกโกแลตชื่อโรสซี่ค่ะ ช็อกโกแลตโรสซี่ตัวเนี้ยจะมีเนื้อเค้กอยู่ข้างในแล้วก็มีไส้อยู่ข้างในด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าส่วนผสมของช็อกโกแลตโรสซี่เนี่ยค่ะ จะมีอะไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะส่วนผสมอย่างแรกของช็อกโกแลตเรานะคะ จะมี white chocolate ค่ะ อันนี้เป็น dark chocolate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตัวนี้เป็นเนื้อเค้กค่ะ ตัวเดียวกับ Little Sweet Cupcake ที่เคยทำไว้ค่ะ ไปหาชมสูตรได้ที่ food travel dot tv ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นช็อกโกแลตครีมของเราค่ะ ตัวนี้แล้วแต่เลยค่ะ บ้านใครมีที่ทาขนมปังตัวไหนค่ะ อันนี้เป็น crunchy chocolate แล้วก็อันนี้เป็น peanut butter ค่ะ ถ้าจะทำเองก็ไปดูสูตรได้ที่ food travel dot tv เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีสีผสมอาหารสีแดงค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดนะคะ ติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ food travel dot tv ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ ว่าเราจะเริ่มต้นการทำช็อกโกแลตตัวนี้ยังไงค่ะ อย่างแรกที่เราทำค่ะ เราจะละลายช็อกโกแลตก่อนค่ะ เราละลาย white chocolate กันก่อน เหมือนเดิมค่ะ double boil เหมือนเดิม แล้วก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยค่ะ จนละลายคนๆนิดหน่อยอะค่ะ เผื่อติดหม้อไหม้หม้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าละลายแล้ว เราจะไปทำอะไรกันต่อดีค่ะ อันนี้คือช็อกโกแลตที่ละลายแล้วค่ะ แล้วก็จะมาใส่สีแดงนิดนึงให้เป็นดอกกุหลาบ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ค่อยๆใส่ทีละนิดนะคะ ถ้าสีอ่อนเกินไปอะค่ะ ค่อยเพิ่มตอนหลังได้ ไม่งั้นเข้มเกินเราจะแก้ไม่ได้เข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นพิมพ์ดอกกุหลาบค่ะ เป็นโมลซิลิโคน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้อง spray oil ก็ได้ค่ะ ก็เทลงไปเลย อันนี้เทไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะว่าจะเป็นสีดอกกุหลาบด้านล่าง ก็เหมือนเดิมค่ะ เคาะไล่ฟองอากาศออก แล้วก็ดูด้วยค่ะว่ามันทั่วโมลของเราหรือเปล่า แทบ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  เรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้เราก็จะไปพักในตู้เย็นจนกว่าจะแข็งค่ะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ไปพักในตู้เย็นกันเลย ค่ะ ช่วงที่เราระหว่างรอตัวช็อกโกแลตได้ที่นะคะ เราก็มีเนื้อเค้ก Little Sweet ที่มีสูตรไว้ในเว็บไซต์ค่ะ แล้วก็ ทำใส่พิมพ์ที่เป็นแบนๆเหมือนถาดอะค่ะ แล้วก็เอามาตัดกัน พิมพ์ตัวตัดเนี้ยค่ะ ก็วัดไซส์ได้กับตัวช็อกโกแลตของเราเอาให้เล็กกว่าช็อกโกแลตอะค่ะ จะได้ใส่เป็นไส้ข้างในได้ ค่ะ ออกมาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็สองตัวนี้ค่ะ เป็น peanut butter กับตัว crunchy chocolate ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบีบเป็นไส้เหมือนกัน ส่วน peanut butter เนี่ยค่ะ หาสูตรได้ที่ food travel dot tv ได้ค่ะ เรามีทำเอาไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ถุงบีบกันค่ะ หรือว่าใส่หัวบีบ หรือว่าถ้าที่บ้านมีเป็นถุงพลาสติกค่ะ ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ตัดเป็นที่บีบได้ โอเค ตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือช็อกโกแลตที่เข้าตู้เย็นไว้ สิบห้า นาทีแข็งเรียบร้อยแล้วค่ะ ลอง test ดูได้ แล้วก็เราก็จะใส่ตัวครีมเข้าไปข้างในค่ะ อันนี้เป็นช็อกโกแลต อืม ใส่เอาไว้ข้างในนี่ แล้วก็ อีกอันนึงเราใส่ peanut butter ค่ะ ถ้าชอบรสอะไรนะคะ เปลี่ยนเป็นรสตามที่ชอบได้เลยค่ะ หรือว่าจะใช้ตามที่บ้านมีก็ได้นะคะ ถ้าที่บ้านมีแยมสตรอเบอรี่เป็นมาม่าเลดหรือเป็นอะไรใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อเค้กของเราลงไป แล้วก็สุดท้ายราดทับด้วยช็อกโกแลตค่ะ แล้ว เนี่ยค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกโมเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ราดทับด้วยช็อกโกแลต ช็อกโกแลตอันนี้ค่ะ ก็คือวิธีการทำก็คือจะทำเหมือนที่ ทำเอาไว้อะค่ะ ทำเหมือนตอนแรกคือ เราเอาไปละลายค่ะ แล้วก็เราก็จะมาเคาะๆค่ะ ไล่ฟองอากาศ นะคะ ทำอย่างนี้ไปจนครบเลย หรือว่าแต่ละอันจะเป็นแต่ละสไตล์ได้นะคะ เป็นแยมสตรอเบอรี่ แยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละอัน เนี่ยค่ะ ทำไปเรื่อย เดี๋ยวจะดีขอทำไปให้ครบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะว่าทำเสร็จแล้วค่ะ เป็นไง ส่วนเข้าตู้เย็นอันนี้ค่ะ จะเข้าประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แต่ว่าถ้าใครมีโมนหนาหน่อยก็ ยี่สิบ ค่ะ ลองเช็คเนื้อช็อกโกแลตดูก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพอเสร็จออกมาแล้วแกะออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ช็อกโกแลตโรสซี่ของเราค่ะ ออกมาจะประมาณนี้ เดี๋ยวจะแกะผิวให้ดูค่ะเนี่ยค่ะ เช็คได้ค่ะ ถ้าไม่มีรอยก็ได้เรียบร้อย แกะง่ายมาก นี่ ว้าว แล้วก็อีกอันนึง ใช้มือดันข้างล่างอะค่ะ แล้วก็แกะขึ้นมาได้เลย ฮึบ เหมือนขนมไหว้พระจันทร์เลย โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาแต่งจานกันดีกว่า วันนี้จะขอเป็นดอกกุหลาบในจานเลยละกันค่ะ เราก็เลือกดอกสวยๆสามดอกเนาะ หนึ่ง สอง โอเค ดอกนี้สามดอก แล้วก็ ขอแต่งจานนิดนึงแล้วค่ะ อืม เรียบร้อยแล้ว โอเค ดูค่ะ อันนี้ ช็อกโกแลตโรสซี่ของจาดีค่ะ มีไส้อยู่ข้างในด้วย สำหรับอัตราส่วนนะคะ เข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ food travel dot tv ค่ะ สำหรับวันนี้ครัวตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot tv สวัสดีค่ะ อยากให้ดูว่ามันสวยมาก อย่าลืมทำให้คนที่คุณรักทานนะคะ